ตอนนี้ไอเทมเขาของปีศาจแดงเนี่ยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคน จะเป็นไอเทมที่มีชื่อว่า Red Devil Horn นั่นเอง ซึ่งใส่แล้วจะกลายเป็นแบบคล้ายๆยมทูตนะครับ และถ้าใครอยากได้ limited ชิ้นนี้นะครับ ตามมาดูวิธีทำกันได้เลย ซึ่งคลิปนี้วิธีทำง่ายจัดครับทุกคน และ map ที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะครับ ก็คือ map ที่มีชื่อว่า FREE UGC AFK และตัวนี้จะเป็น map AFK ที่ค่อนข้างจะมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ สำหรับไอเทม Red Devil Horn นะครับจะอยู่ในร้านค้า UGC นั่นเอง และให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ UGC Shop ตรงนี้นะครับ และไอเทมตัวนี้นะครับจะมีจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ชิ้นครับ และราคาในการซื้อจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับทุกคน โดยจะมีราคาอยู่ที่ 35,000 แต้มครับสำหรับการได้แต้มใน map นี้นะครับคือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่เรายืนเฉยๆเนี่ยแต้มมันก็จะขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ และเมื่อเราเล่นถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยจะได้โบนัสเพิ่มอีก 500 แต้ม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แต้มเราขึ้นนะครับ ให้เราไปที่ Point Farm และในฟาร์มชิ้นนี้นะครับจะมีเหรียญขึ้นมาให้เราเก็บเหรียญพวกนี้นะครับจะทำให้เราได้แต้มเพิ่มขึ้นนี่ครับเราก็วิ่งเก็บเหรียญไปเรื่อยๆครับทุกคน หรือถ้าเมื่อยนะครับเราก็ปล่อยตัวทิ้งไว้เฉยๆได้เลยนะครับโหเหรียญเยอะเลยครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการบ้านหรือว่าอ่านหนังสืออยู่เนี่ยเราก็มาปล่อยตัว AFK ทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็รับแต้มไปเพื่อซื้อไอเทมในร้านค้านี้ได้เลยนะครับ ชิ้นอื่นๆก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆ และสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คืนนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน